เสร็จงานแล้วครับ เลิกงานแล้วครับ กลับบ้านได้ครับ เสร็จแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมว่าข้างในตอนนี้เป็นยังไงละโอเคครับ ตอนนี้เมลอนเขาก็งอกนะครับ ขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นทุกวันนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ก็ปกติดีอยู่พี่น้อง ก็ต้นไม่ได้ยืดสูงมากนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ ใช้ได้ครับ ใช้ได้พอได้พี่น้อง ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นแตงโมไม่กี่เม็ดนะครับ ซึ่งเอาเมล็ด จากผลนะครับ ที่เก็บไว้เองนะครับ มาปลูก ส่วนนี้ก็จะเป็น เมลอนญี่ปุ่นนะครับ ก็เพาะไว้เช่นกันนะครับ ส่วนเห็ดเล็กๆแบบนี้เป็นเมล็ดสลัดนะครับ ก็โรงเรือนของเรานะครับ จัดระบบแสงใหม่พี่น้อง ก็จะต่อยอดมาจากรอบที่แล้วนะครับ ที่ว่าผมจะเปลี่ยนทิศทางของแสงพี่น้อง รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปจากทุกรอบนะครับ กลับมาติดตามกันเบื้องว่ารอบนี้นะครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ดีไหมนะฮะก็ช่วยให้กำลังใจนะครับ ใครที่ กดติดตามแล้วนะครับ ก็อยากให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ส่วนใครยังที่ไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามได้เลยนะครับ เพราะว่า ช่องผมคิดว่ามองว่าเป็นประโยชน์แน่นอนครับ เพราะว่าผมจะสอนการปลูกเมล่อนแตงโมลอยฟ้านะครับ แบบบ้านๆนะครับ ท่านสามารถนำไปทำตามนะครับ ต่อยอดศึกษานะครับ ปลูกไว้กินเองในครัวเรือนหรือแม้กระทั่งปลูกไว้ขายเหมือนผมก็ยังได้นะฮะ นี่ครับ จากที่เห็นตามภาพนะครับ การจัดระบบแถวนะครับ ผมก็จะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยจาก แถวยาวแบบนี้นะครับ กลายมาเป็นตั้งแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะปลูกในแนวนี้นะครับ ผลผลิตนะครับ3รอบนะครับ ก็พยายามทำแล้วก็ไม่ได้ลูกใหญ่นะครับ ผมก็เลยกลับมาเป็นด้านเดิมนะครับ ถึงมันจะดูไม่ค่อยสวยนะฮะแต่เราจะ เน้นคุณภาพให้เมลอนของเรานะครับ สมบูรณ์แล้วก็ปลูกง่ายนะครับ ก็เลยต้องจัด ระบบแถวใหม่นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่ามันจะ ดีขึ้นนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ ตามที่ผมสันนิษฐานไว้หรือเปล่านะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การทำงานของผมในวันนี้นะครับ ก็แค่จะมารดน้ำนะครับ เพื่อหมักดินนะครับ ที่เราตากไว้เนี่ยมันแห้งพี่น้องเขาก็ลดไปก้อนกาดหนาไป1รอบนะครับ เพราะว่าหลังจาก ต้นเมลอน ที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ มีใบจริง 1-2 ใบ ผมก็จะย้ายลงปลูกเข้ากระบวนการปลูกอีกครั้งนะครับทำไมผมถึงต้องมาลดกาดหน้าก่อน1รอบนะฮะถ้า ผมไปลดวันที่ผมจะปลูกจริงนะครับ การลดน้ำเนี่ยมันก็กระจายความชื้นได้ไม่ดีนะครับ สมมติผมลดวันนี้ แน่นอนครับ ผ่านไประยะ1วันนะฮะความชื้นมันก็ทั่วดินไปหนึ่งครั้งแล้วล่ะฮะแล้วตอนปลูกนะครับ ผมก็จะมีวิธีการปลูกนะครับ ด้วยการรดน้ำอีกซ้ำอีกเพื่อให้ดินของเขานะครับ ชุ่มชื้นนะครับ ซึ่งเหมาะแก่การลงกล้านะครับสำหรับใครอยากเห็นขั้นตอนนะครับ ใจร้อนก็ผมรวบรวมเป็น playlist ให้แล้วนะครับ 1-4 ตอนนะครับ แบบรวดเร็วเข้าใจง่ายนะครับ ส่วนแบบละเอียดนะครับ 46 ตอนนะครับ พี่น้องก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็จะมีถุงปลูกที่เห็นนะครับ ก็คือ 100 ถุงปลูกพอดี พี่น้องผมกำหนดนะครับ ให้ได้ 100 ถุงพอดี ในรอบนี้นะครับเมื่อวานนี้กรอกดินนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วมันไม่มีอะไรตรงไหนนะครับ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยไม่มีว่าตรงไหนที่มันยุ่งยากนะครับ เกินความเข้าใจของเรานะฮะปลูกได้แน่นอนนะครับ ถ้าทำตามผมได้กินแน่นอนพี่น้อง ถ้าเก่งแล้วก็สามารถปลูกขายแบบผมได้นะครับ ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับ ก็ง่ายจริง ๆนะครับ ถ้าท่านใดนะครับไม่เข้าใจนะครับ ขั้นตอนไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นเทรนเนอร์ให้ท่านนะครับ ถ้าท่านมีคำถามสงสัยนะครับ มีปัญหาตรงไหนนะครับ ที่ไม่เข้าใจในการปลูกเมลอนแตงโมลอยฟ้านะครับ ผมก็จะตอบให้นะครับ ในระบบที่ปลูกแบบบ้านๆนะครับ ถ้าระบบเกินความสามารถของผมนะครับ ผมก็อาจจะแนะนำได้บางส่วนนะครับ ที่ผมรู้ผมทราบนะฮะส่วนบางอย่างที่ไม่รู้ต้องขอโทษจริงๆนะครับ แต่ถ้าทำตามผมได้กินแน่นอน หลังจากที่ผมตักรดนะครับ1แก้วไปก่อนให้ดินมีความชุ่มชื้นนะครับ มากขึ้นนะครับ ก็จะได้อารมณ์ดินแบบนี้นะครับ แต่รอบนี้นะครับจะมีความอินดี้มากกว่าเดิมนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ผมสอนการลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเม็ดนะครับ ถ้าใครเคยดูก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่รอบนี้อินดี้มากกว่าเดิมนะครับ คือผมจะ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ระบบเดิมของเรานะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อราอยู่แล้ว ก็จะคงไว้นะครับ แต่รอบนี้ก็จะมีความอินดี้มากขึ้น คือจะพยายามไม่ใช้ปุ๋ย เม็ดหรือปุ๋ยเกล็ดนะครับ เป็นช่วงนี้ไปก่อนถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ รู้สึกว่าพืชขาดธาตุอาหารผมก็จะมาบอกคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ว่ามันเป็นยังไงต้องเพิ่มตัวไหนเพิ่มนะครับ ก็คือมาเลยครับ มาลุยกันเลย นี่ก็เป็น น้ำหมักนะครับ จากพี่เฮียตั้มนะครับเฮียตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ ที่เอามาฝาก1แกลลอนนะครับ ส่วนน้ำหมักตัวนั้นก็จะเป็นน้ำหมักเมลอนนะครับ น้ำหมักผลไม้จะเป็น เมลอนนะครับมะละกอนะครับ ก็คือผลไม้นะครับ รวมนะครับ ก็จะเป็นธาตุอาหารที่ผมช่วยให้ เมลอนของผมรสชาติดีนะครับ นี่ครับ เป็นเมลอนเห็นตาข่ายปะครับ เปื่อยแล้วนะครับ หมักนานแล้วครับให้ดีก็น่าจะปีหนึ่งนะฮะ แต่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ผมใช้ไปแล้ว ซึ่งรอบที่ผ่านมาก็เมลอนของเราก็หวานดีนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป ทำยังไงให้เมลอนหวานนะครับ เริ่มกันเลยครับ ครับอัตราส่วนที่ผมจะใช้นะครับก็คือ1/4ของกระแป้งนี้นะครับ ไม่อยากใช้เข้มเกินไปนะเพราะ เราจะฝังนะครับจุลินทรีย์นะครับแล้วก็ธาตุอาหารต่างๆที่มีอยู่ในน้ำหมักนะครับ ทีนี้ก็เทลงไปเลยครับ ถ้าสังเกตเห็นหนอนไหมครับเนี่ยยิ่งหนอนตัวใหญ่นะครับแสดงว่า อาหารนะครับในน้ำหมักตัวนี้เยอะนะครับ ก็เลยบำรุงให้หนอนสามารถเจริญเติบโตได้ ตัวประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือของดีนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากที่กวนเข้าไปนะครับ กลิ่นเขาจะไม่เหม็นนะครับจะเป็นกลิ่นเหมือนสาโทนะครับ กลิ่นหอมนั่นเอง ไม่ใช่หอมแบบกลิ่นน้ำหอมนะหอมแบบน้ำหมักอินทรีย์ครับที่แบบ มันไม่ได้เน่านะฮะ ก็จะตักรดตักราดกันได้เลยครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังหลังจากที่รดน้ำ หมักนะครับเสร็จแล้วนะครับก็คือรดไปทั้งหมด2แก้วนะครับ แก้วละประมาณ700 ถึง 800นะครับมิลลิลิตรนะครับก็คือรวมได้ทั้งหมดประมาณลิตรครึ่งนะฮะสำหรับการรดน้ำนะครับจากดินที่ตากไว้นะครับก็ ง่ายๆนะครับก็คือรดไป2แก้วนะครับสังเกตน้ำนะครับผมจะกะไม่ให้ น้ำมันล้นออกมานะครับ ให้ผลอาหารนะครับจุลินทรีย์นะครับ ที่อาศัยอยู่มันเสียทิ้งพี่น้องกันง่ายๆนะครับ2แก้วเนี่ยเพียงพอดีนะครับอาจจะมีหยดๆบ้างนะครับจากการตักรดตักราดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ ส่วนที่ผมจะเตรียมเพื่อ ลดไปเหมือนกันนะครับเพื่อฝังจุลินทรีย์ไว้ในดินนะฮะ แล้วผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็มาติดตามกันครับว่าหลังจากนี้นะครับจะยังไม่ใช้ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดนะครับก็จะปลูกแบบอินทรีย์นะครับดูไปก่อนนะครับถ้าไม่ไหวนะครับก็จะใช้ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนะครับตอนที่ไม่ไหวนะครับถ้าไหวก็ปล่อยยาวเลยพี่น้อง เอาใจช่วยด้วยนะครับว่าแล้วก็ใครมีประสบการณ์ในการปลูกเมลอนยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังได้ครับนี่นะครับอายุต้นกล้าของเรา6วันตั้งแต่ได้เมล็ดมานะครับก็จะมีขนาดนะครับการเจริญเติบโตนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือช่วงแรกของการปลูกเมลอนเนี่ยเขาก็จะโตนะครับได้ไม่เร็วมากนะฮะเพราะว่าการสะสมอาหารของเขาเมล็ดเขาเล็กนะครับ ก็เลยเติบโตช้านะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับรากเขาครับ เยอะนะครับแล้วก็ขนาดต้นเริ่มตั้งตัวได้เท่านั้นแหละครับความมันจะบังเกิดที่สวนเรานะฮะ ส่วนน้ำนะครับผมให้แค่ตอนเช้าครั้งเดียวนะครับก็คือที่แรกเนี่ย ผมนะครับผสมน้ำนะครับกับน้ำหมัก นะฮะ ประมาณนิดนึงนะฮะสีก็เลยได้ประมาณนี้ก็คือประมาณสัก1 ซีซีนะฮะประมาณนี้นะฮะ กะกะเอาเลยครับพี่น้องไม่ต้องให้เข้มนะฮะก็คือให้ปุ๋ยนะครับก็คือวันที่3แล้วล่ะที่ให้เนี่ยผมให้ตั้งแต่อายุ3วันนะครับก็ค่อยๆเพิ่มขนาดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสิ่งที่จะมาบอกวันนี้นะฮะตอนนี้คือตอนเที่ยงนะครับผมก็คือรดน้ำแค่1ครั้งตอนเช้าก็คือ เนี่ยจากเต็มขวดนะครับมาถึงตรงนี้นะฮะแค่นี้พอแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือเข้ามาถ่ายให้ชมเฉยๆว่าผมให้น้ำแค่ครั้งเดียวสามารถอยู่รอดได้นะฮะแต่วัสดุปลูกของผมนะครับผมต้องบอกก่อนเป็นขุยมะพร้าวนะครับซึ่งจะสามารถกักเก็บความชื้นได้ดีนะฮะแต่ถ้าเป็นดินเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลดครั้งเดียวได้หรือเปล่านะฮะส่วนขุยมะพร้าวแน่นอนนะฮะตั้งแต่แรกมาผมลดแค่ครั้งเดียวนะฮะก็คือพ่นให้เลยแบบเนี้ยครั้งเดียวนะฮะแบบนี้นี่สาธิตนะฮะก็คือตอนนี้จะไม่ลดอีกก็คือ ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับวิธีทำผมก็จะง่ายๆนะฮะแล้วก็ทำได้จริงนะครับผมทำมาหลายรอบแล้วในการให้น้ำ ครั้งเดียวนะครับก็ติดตามว่าผมจะให้2ครั้งเมื่อไหร่นะฮะเป็นระบบออโต้มือนะฮะเป็นระบบออโต้มือนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งนะฮะในวันพรุ่งนี้ครับ งานของผม1วันนะครับของมื้อนี้มีซัมนี่ครับพี่น้องมีซัมนี่อีหลี เสร็จงานแล้วครับ เลิกงานแล้วครับ กลับบ้านได้ครับเสร็จแล้วครับ